บิตคอยน์พุ่งขึ้นมา ห้าหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยจะเข้าดีไหม กลับตัวจริงๆหรือเปล่า แนวโน้มตลาดจะเป็นยังไง bnb ethereum ADA วางแผนการเทรดยังไงดี หรือมีข้อมูลอัปเดตอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองมาฟังกันนะครับ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่อง Feecrypto มาเสนอและแนวคิดมุมมองเกี่ยวกับกราฟ ในมุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด เวลาประมาณบ่ายสามห้าสิบ เวลาที่ผมกำลังอัดอยู่นะฮะ ซึ่งวันนี้เพื่อนๆก็ได้ขอเรื่องได้โหวตมานะฮะเป็นเรื่องการอัปเดตเกี่ยวกับ บี ที ซี bnb ethereum แล้วก็ ADA เป็นเหรียญหลักๆนะฮะ ผมก็จะลองมาอัปเดตแล้วก็ลองหาข้อมูลข่าวสารมาให้เพื่อนๆนะครับว่ามีอะไรกันบ้างในช่วงนี้นะ โอเคเรามาดูกันเลยก่อนอื่นนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับกราฟนะครับที่เขาได้บอกไว้นะ ซึ่งเขาได้เปรียบเทียบประมาณเมื่อช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ที่เอ่อทาง บี ที ซี เนี่ยได้ลงมาเนาะก็คือเนี่ยนะครับลงมาตัดกันแบบนี้นะครับ ลงมา test เส้น Fibo ของเขาบริเวณนี้นะฮะแล้วเขาบอกว่ามันได้มา test ตรงจุดสีเหลืองๆเนี่ยเพราะว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยได้หลุดลงมานะครับ คือเป็นจุดเข้าซื้อนั่นเองคือมันลงมาต่ำเกินไป จนเป็นจุดที่เข้าซื้อได้อะไรประมาณนี้นะครับ คือตรงนี้นะครับอ่ะก็ทำโค้งๆเหมือนกันเลยนะครับอ่ากราฟเนี่ยทำเป็นโค้งวิ่งไอ้วิ่งเป็นโค้งเนี่ยครับเติบโตเป็นโค้งๆเหมือนที่เขาทำเนี่ยนะครับอ่าเป็นโค้งๆนะเหมือน cup and handle กับหัวนะครับ ดูปัจจุบันก็ซึ่งที่ราคาประมาณอ๋อตอนนี้ก็คือ ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อย โดยประมาณนะครับ คือราคาล่าสุดอันนี้เป็นราคาของเขานะ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันละกันนะครับ ซึ่งนะครับในส่วนของ อาร์ เอส ไอ ก็ได้ลงมาต่ำกว่าไอ้เส้นสีขาวที่เขาได้ตีไว้ และ อาร์ เอส ไอ สอง อันเนี้ยทางซ้ายมือเนี่ย มันก็ทำทรงเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆถูกต้องไหมครับ เนี่ยนะครับมันก็เลย ซึ่งหลังจากนั้นล่ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็มันมีการเติบโตนั่นเองสิ่งที่เขาจะสื่อนะฮะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเขาได้บอกว่า บิตคอยน์เนี่ยจริงๆแล้วมันจะขึ้นเป็นรอบๆของมันเนี่ยนะครับใน cycle ของมันเนี่ยนะ คือถ้ามันจะลงตลาดหมีเมื่อไหร่เนี่ยส่วนใหญ่มันจะทำ bearish divergence หรือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยจะมาเอ่อทำเป็นภูเขาสองก้อนละกันอ่าก็คือก้อนที่หนึ่งแล้วก็ก้อนที่สองครับก็คือนี่ก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองเป็น bearish divergence นะครับก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองอ่าคือเหมือนมันขึ้นสอง wave อะเอาง่ายๆขึ้นคลื่นแรกแล้วก็คลื่นที่สองขึ้นมาคลื่นแรกแล้วก็คลื่นที่สองแล้วก็ค่อยเป็นตลาดหมี อันนี้ขึ้นมาคลื่นแรกและคลื่นที่สองหรือยัง ซึ่งมันต่างกันตรงไหนครับในปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด ก็คือมันต่างกันตรงที่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันยังไม่ได้ไปแตะจุดตรงนี้เลยนะครับ ก็คือจุด overbought เนี่ยนะฮะมันยังไม่ได้ไปแตะเลยนะครับ มันเป็นเหมือนที่เขาวงไว้ทุกๆปีนะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปประมาณ สองแสน ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับ Bitcoin โอเค นี่คือสิ่งที่ผมจะเอามาให้ดูก็คือเป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างจะแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือโดยรวมเนี่ยทาง Glassnode เนี่ยเขาได้บอกประมาณว่า อ๋อมี บี ที ซี เนี่ยโอน แล้วก็ ethereum ก็โอนเข้ามา และเงินก็โอนเข้ามา เงิน stable coin เนี่ยครับก็โอนเข้ามาเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างแบบค่อนข้างจะงงๆนิดนึงนะครับในส่วนนี้ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะตีความได้หลายรูปแบบมากๆเลยนะครับ คือมันต้องเอาไปเปรียบเทียบกับข้อมูล on chain อื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เราถึงจะพอจะตีความได้ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็ต้องน่าจับตาดูเอาไว้ อ่า อย่างปกติแล้วจริงๆแล้วถ้าโอนเข้ามาก็ ก็มโนได้ว่าหรือตีความได้ว่าโอนเข้ามาขายนั่นแหละนะครับ แต่มันจะมีอีกนัยยะสำคัญหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ เดือนเมษาหรือเดือนไหนเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงเนี้ย อ่า อ๋อตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เลยแล้วกัน นะครับ ก็คือ บิตคอยน์ได้ไหลไหลออกไปจากตลาดโดยตลอด ซึ่งมันสวนทางกับราคามาอยู่เรื่อยๆ ซึ่งไอ้ที่ราคาขึ้นหรือลงเนี่ยนะครับ ในบางช่วงเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะขึ้นตรงดิ่งเลยนะครับ มันก็มีขึ้นมีลงเป็นคลื่นของมันนะครับ เพื่อนๆ ก็คือขึ้นเป็นขั้นบันไดขึ้นเป็นเวฟเหมือนอ่าแบบเนี้ยบันไดบันไดค่อยๆไต่ขึ้นไปค่อยๆไต่ขึ้นไป มีขึ้นมีพักมีขึ้นมีพักอะไรแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ได้ไหลออกไปเรื่อยๆ มันไม่ได้มีแบบ ที่โอนเข้ามาแบบแบบเนี้ยที่แบบมันน่ากังวลแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งตอนนี้มันไหลออกไปอาจจะมียึกยึกยือขึ้นมาบ้างอะไร มันก็เป็นเรื่องปกติเนี่ยนะครับสำหรับมุมมองของผมนะ แต่ถ้ามันโอนเข้ามาแบบเนี้ยโอเค มันถึงน่าประหลาดใจในช่วงที่ลงก่อนหน้านี้ประมาณ สองหมื่นแปดพัน สามหมื่น เนี่ยนะครับ อ่า ถ้าแบบเนี้ยโอเค เราถึงน่าวิตกกังวลว่าเฮ้ย อันนี้น่าน่ากลัวแล้วนะอะไรแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งถ้ามันยังเป็นแบบนี้ผมก็มองว่ามันก็ ดูไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ กินกาแฟแป๊บหนึ่งนะฮะ อืม ข้อมูลจากทาง Glassnode นะครับ เขาก็ได้บอกว่าประมาณว่า หลังจากทำ all time high ไปเนี่ยนะครับ ในช่วงเดือนนี้เนี่ย มันมันน่าน่าสนใจสนใจตรงที่ว่านะครับ คือไอ้ช่วงเดือนนี้นะครับ November เนี่ยนะครับ หลังจากที่ทำ all time high ไป เอ่อกราฟได้มีการร่วงลงมาน้อยกว่า รอบอื่นๆนั่นเอง หมายความว่า ช่วงแรกตรงนี้นะครับ ลงมา ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก อันนี้ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่มีคนโอนเข้ามาเยอะๆในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผมเอาภาพให้ดูนะฮะ ก็คือ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย แล้วในช่วงนี้ก็คือ ลงมาค่อนข้างน้อยที่สุดเลยนะครับ คือผมอาจจะลองตีความได้ว่านะ อืม นะฮะ เห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบว่างๆ ขาวๆ ว่างๆ สลับกันไปสลับกันมาเนี่ยนะครับ โล่งๆ ขึ้นไปขึ้นมา เนี่ยนะครับ อ่า อันนี้ผมก็ให้เพื่อนๆพิจารณาดูเอาเองแล้วกันครับ ว่าทำไมเดือนนี้มันถึง เอ่อ มีติดลบน้อยที่สุด อันนี้ผมก็ ตอบไม่ได้นะครับ ในส่วนนี้นะ เป็นข้อมูลที่เขาเอามาให้ดูนะครับ ว่าในช่วงหนึ่งปีเนี่ยนะครับ ก็คือมันมีแค่ไม่กี่ช่วงเท่านั้นที่จะมีในช่วง Fear หรือ Extreme Fear ให้เราได้ทำการเข้าซื้อนะครับเพื่อนๆ ทำการเข้าซื้อครับ ฟังไม่ผิดนะครับ อย่างตรงนี้ก็ไอ้ช่วงที่ตอนที่ บี ที ซี ราคาประมาณ สองหมื่นแปดพัน สามหมื่น ที่คนกลัวๆกันนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยตลาดมีแน่ๆเลย แล้วก็ช่วงก่อนหน้านี้อีกนะฮะ ก่อนหน้านี้นะก่อนที่จะ all time high ล่าสุด ก็คือมันก็ลงมา แล้วตอนนี้มันก็ลงมาให้แล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งหลังจากที่มัน เอ่อเลิกเป็น extreme extreme fear หรือ fear เนี่ยนะครับ หรือกลับ มาบนเหนือ สามสิบ เนี่ย มันก็มีแนวโน้มที่เติบโตหรือกราฟได้มีการไปทำ all time high ใหม่นั่นเองนะครับ ในแต่ละรอบ ซึ่งรอบนี้มันน่าจับตามองมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือผมลองให้จับตาดูนะ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นนะ ผมแค่เปรียบเทียบนะครับ โอเค สิ่งที่ผมจะบอกคืออะไรนะครับคือกินกาแฟอีกแป๊บหนึ่งนะ อืม ที่ผมบอกว่ามีคนโอน บี ที ซี เข้ามา โอน ethereum เข้ามา แล้วก็ ยู เอส ดี เข้ามาเนี่ย คืออีกมุมมองหนึ่งมันหมายความว่าถ้ามีคนในตลาดเนี่ยเขา เขาแบบว่าไป short บี ที ซี กันเยอะหรืออะไรกันเยอะเนี่ยนะครับ มันก็มีอีกนัยยะสำคัญหนึ่งที่เจ้าเนี่ยเขาจะมาเปิด long position ซึ่ง เอ่อข้อมูล on chain ของผมเนี่ยมันไม่ได้จ่ายตังค์นะผมดูไม่ได้นะครับแล้วผมเซ็งตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปดูในส่วนนั้น แต่ว่าผมดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่มีตังค์ซื้อนะ มันแพงนะเพื่อนๆ โอเค แล้วคือในเรื่องของข้อมูล on chain เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะต้องมีความรู้นิดหนึ่ง ซึ่งผมไม่ได้อ่านเป็น ทุกเอ่อข้อมูลนะครับ คือมันต้องเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแปลภาษาทางโปรแกรมเมอร์หรือภาษาทางการ ออกพอสมควรในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งผมไม่ได้มีความรู้มากถึงขนาดนั้น คือผมก็กำลังศึกษาอยู่นั่นแหละครับ แต่ผมก็เลยลองตีความว่าเออก็มีแนวโน้มที่เจ้าเขาอาจจะโอนเข้ามาเพื่อเปิด long แล้วก็ล้างขา short นั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้มีการพุ่งขึ้นของกราฟอย่างรุนแรง พอมีการพุ่งขึ้นเนี่ยนะครับแต่ผมไปพูดต่อนะ ในช่วง สามสิบ นาที นะครับ ก็อันนี้เป็นช่วงประมาณสี่โมงนะที่ผมกำลังอัดอยู่กราฟอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ปรากฏว่ามีคนเปิด short มากกว่า long จริง ๆ ด้วยเห็นไหมครับ แต่คือคือไอ้ที่เขาโอนมามันเป็นของภายในอาทิตย์นี้นะ ผมไม่ได้หมายความว่า มันจะต้องเป็นอย่างที่ผมพูดนะ ผมแค่หมายถึงลองเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นไปได้ในกรณีนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าที่เขาโอนเข้ามาภายในอาทิตย์นี้มันหมายความว่าอะไรนะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยผมเห็นอะไรนะครับ ผมก็ได้บอกเพื่อนๆไปแล้วว่าตั้งแต่ตอนที่ราคา ห้าหมื่นสี่พัน เนี่ยนะเพื่อนๆถูกต้องไหมเนี่ยผมบอกให้เพื่อนๆเข้าซื้อนะครับ เข้าซื้อได้ไม้หนึ่งไม่น่าเกลียดผมบอกไปแล้ว และอีกไม้หนึ่งก็คือด้านล่างไปเลย เพราะว่าถ้าหลุดตรงเนี้ยผมก็จะมองลงไปแล้วนะครับ ใครได้เข้าซื้อตามก็คงจะทำกำไรไปแล้ว แล้วสิ่งที่ผมอยากให้ทำก็คือนะครับ ใครซื้อแถวนี้ก็เลื่อน stop loss มาตรงนี้นะครับ หรืออาจจะเอาทุนออกหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ คือสิ่งที่ผมได้บอกไปก็คือยังไงเราก็ได้กำไรไปแล้วถูกต้องไหมครับ แล้วเราก็ไม่ตกรถด้วย ผมบอกว่าไม่ต้องกลัวติดดอย เพราะว่าผมมีแผนให้หมดแล้ว แค่ทำตามแผนของผมนะครับ และรอซื้ออีกจุดหนึ่งก็คืออะไรครับเนี่ยผมบอกว่ารอเบรกนะครับ รอซื้อบริเวณนี้ แต่นะครับสิ่งที่น่ากังวลตอนนี้ก็คือสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ผมอะอยากเห็นนะครับ ราคาของ Bitcoin เนี่ย อ่าเพื่อนๆเห็นไหมครับว่านะครับ แนวต้านสำคัญมันอยู่ตรงไหน ก็คือไอ้กรอบแดงๆของผมตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ากังวลตรงที่ว่าเนี่ยนะครับ มันโดนเทลงมาตรงไส้ตรงนี้นะครับ ผมจะลองเอากรอบแดงๆเลื่อนออกไปก่อนนะ อ่า เนี่ยนะครับ ไอ้ไส้เขียวๆตรงนี้มันมีราคาแรงขายลงมาอย่างรุนแรงนะครับ เพื่อมา test แนวต้านตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ผมมองผมก็เลยบอกว่ามันควรนะครับ ที่จะไปยืนเหนือบริเวณเนี้ยแล้วก็ sideway แบบนี้ไปก่อน มันถึงที่จะเป็นเรื่องที่ผมมองว่าโอเค มันน่าจะมีแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งพอเรามาดูใน time frame day นะครับ พอเรามาดูใน time frame day เนี่ยดูดูแท่งนี้สิครับ มันดูไม่โอเคสำหรับผมเลยนะฮะสำหรับผมมันไม่โอเคนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้มันมีแนวโน้มที่จะลงกลับมา อ่า นะครับ เป็นการ fake out ก็เป็นไปได้นะครับ ถ้ามันปิดแบบนี้คือผมมองว่ามันจะไม่โอเคนะฮะ สิ่งที่ผมอยากเห็นคืออะไรนะครับ ก็คือการปิดเต็มเต็มแท่งแบบนี้ครับเพื่อนๆเหมือนตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ พอปิดปุ๊บนะครับ เขาก็จะลงมา test ของเขาแบบนี้ เห็นไหมครับ ซึ่งผมก็เลยบอกว่าถ้ามันปิดแบบนี้เนี่ยครับ มันดูไม่ดีเพราะว่ามันจะเป็นการ fake out แล้วก็กลับลงมาในเทรนตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันจะเบรกได้ไม่จริงนั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่ผมกำลังเป็นกังวลอยู่นั่นเองนะฮะ มันควรจะเป็นแท่งเบรกเต็มๆแท่งแบบนี้นะครับ แบบนี้ แบบนี้เห็นไหมครับ แบบที่ผมได้บอกไปว่ามันควรจะเขียวเน้นๆ ไม่ใช่เขียวแบบนี้นะครับ เขียวแบบนี้คือสำหรับผมคือไม่โอเคเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ Bitcoin นะ ก็คืองั้นเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่มีของก็คือรอไปก่อนนะครับ รอให้มันปิดแท่งแบบนั้น แล้วก็ยืนไหวไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ เพราะถ้ามันขึ้นไงมันก็ขึ้นนะฮะ ก็รอมันพักตัวแบบนี้นะครับ และที่สำคัญใครที่มีของอยู่แล้วที่ผมบอกให้เข้าซื้อตอน ห้าหมื่นสี่พัน เพื่อนๆก็ได้กำไรไปแล้วนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำก็คือการเลื่อน stop loss แค่นั้นเอง ไม่ขาดทุนก็พอนะครับ แล้วเราค่อยไปว่ากันใหม่ โอเคนะครับ อ่ะ ต่อมาเรามาดู Ethereum ครับ Ethereum ก็ได้เบรกเหมือนกัน แต่สิ่งที่ผมให้จับตาดูก็คืออะไร ก็คือ volume แท่งนี้แหละครับ จริงๆแล้วมันก็น่าจะขึ้นอยู่กับ บิตคอยน์ นะผมมองว่าส่วนหนึ่งนะหลักๆเลยนะครับแต่ ethereum ก็ได้มีการเบรกออกมาก็ถือว่าสวยงามสิ่งสำคัญเลยก็คือผมมองว่านะในทุกตัวแหละนะครับ ผมมองว่าเราควรจะรอมันปิดแท่งแบบสวยๆนะครับแบบสวยๆก่อนนะครับแบบเอาชัวร์นะครับเพื่อนๆแบบนี้เห็นไหมครับ ปิดสวยๆไม่ใช่ปิดแบบมีแรงเทขายลงมาแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้เห็นไหมครับ ยืนได้แบบยืนได้ชัดเจนไม่ใช่แบบโอ้โหแบบมีแรงขายกลับมาอยู่แบบเนี้ยคือมันไม่โอเคเท่าไหร่นะครับฉะนั้นก็ควรจะจับตาแล้วก็รอดูไปก่อนแต่ผมแต่สิ่งที่ผมจะบอกคือมันน่าสนใจนะครับ แต่มันจะน่าสนใจจริงๆก็ต่อเมื่อมันเป็นแท่งเขียวๆแบบที่ผมบอกอ่าเราลองมาดู bnb bnb ก็ถือว่าโอเคนะครับซึ่งผมมองว่ามันน่าจะยืน bnb ก็ยืนบนเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้ด้วยนะครับแต่ผมก็มองว่านั่นแหละนะครับรอดู บี ที ซี ไปก่อนนะครับถ้าถามว่าซื้อ bnb ได้ไหมผมก็ตอบเลยนะครับว่าซื้อได้นะครับเพราะว่ามันก็วิ่งเข้ามาอยู่ในเนี่ยนะครับ กรอบเทรนขาขึ้นของมันเหมือนเดิมนะครับซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะวิ่งมาชนแบบนี้นะครับขึ้นไป test อยู่แบบนี้นะครับเป็นไปได้นะครับถามว่าน่าเข้าซื้อไหมผมก็ตอบเลยว่าซื้อได้ไม่น่าเกลียดนะครับอืมหรือจะรอมันพักตัวอีกก็ได้นะครับ bnb นะโอเคต่อมา ADA นะครับ อ่าผมก็เพิ่งอัพคลิป ADA ไปเนาะซึ่งผมก็บอกว่าใครที่ยังไม่มีของเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากซื้อก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแต่ผมมองว่ามันแค่ยังไม่ปลอดภัยถามว่าซื้อได้ไหมมันก็ซื้อได้เพราะว่ามีแรงแท่งเนี้ยมีแรงซื้อกลับเข้ามาแต่ผมแค่มองว่านะครับ มันมีแรงกลับเข้ามาแต่มันยังอยู่ในแนวโน้มของเทรนขาลงอย่างชัดเจนเพราะมันหลุดในทุกเส้น เอ็ม เอ ทุกๆอย่างที่ผมเอามาประกอบการตัดสินใจรวมถึงไม่มีแนวโน้มที่จะมีการกลับตัวของ ADA เลยนะครับ ซึ่งผมก็เลยกลัวแค่เพื่อนๆจะติดดอยแค่นั้นเองนะครับแต่ถามว่ามันเป็นจุดเข้าซื้อที่สำคัญไหมมันก็เป็นจุดเข้าซื้อที่สำคัญและน่าสนใจเพราะมันเป็นแนวรับสำคัญนั่นเองนะครับแต่เพื่อนๆจะมั่นใจได้ยังไงล่ะว่ามันจะกลับตัวนะครับถึงซื้อแล้วถ้ามันลงมาอีกล่ะทะลุแนวรับล่ะ เพื่อนๆรับได้หรือเปล่าอันนี้เพื่อนๆก็ต้องถามตัวเองนะครับ อืมซึ่งมันก็มีโอกาสลงมาถึงเลขสองของผมหรือบริเวณแถวเนี้ยนะครับอ่าบริเวณแถวนี้นะซึ่งมันก็จะเป็นแนวรับสุดท้ายที่ผมมองว่ามันไม่ควรหลุดก็คือหนึ่งนั่นเองหรือ หนึ่งจุดสอง หนึ่ง จุดอะไรแถวเนี้ยนะครับแถวเนี้ยนะครับอ่าก้อนหนึ่ง สองเนี่ยนะ ซึ่งผมก็เลยบอกว่าถ้ามันจะกลับตัวจริงๆผมจะมองว่าเราควรซื้อตอนที่มันปลอดภัยก็คือไปยืนบนเส้น เอ็ม เอ ได้ซึ่งเส้น เอ็ม เอ มันอยู่ซะบนนี้เลยนะครับก็คือไอ้จุดฟ้าๆของผมนะครับก็คือมันยังไม่ได้กลับขึ้นไปเลยแต่ถามว่าซื้อตรงนี้มันได้กำไรเยอะกว่าไหมแน่นอนถ้ามันขึ้นไปได้กำไรเยอะกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆติดดอยเพื่อนๆทำใจได้หรือเปล่าอันนี้เพื่อนๆก็พิจารณาเอาเองนะครับผมไม่ได้บอกว่าให้เพื่อนๆไม่ซื้อหรือให้เพื่อนๆซื้อเลยให้เพื่อนๆพิจารณาเอาเองผมก็บอกไปแล้วว่ามันซื้อได้ไม่น่าเกลียดแต่มันไม่ได้เป็นจุดกลับตัวนะ อ่าอันนี้คือสิ่งที่ผมบอกนะครับ เพราะว่าถึงมันจะเป็นแท่งเทียนกลับตัวก็ตามแต่มันยังอยู่ในแนวโน้มที่ขาลงแบบมากๆผมมองว่ามันก็เลยยังไม่น่าสนใจอยู่ดีนะครับในช่วงนี้นะโอเคครับเพื่อนๆก็เป็นยังไงบ้างในมุมมองของผมผมอาจจะวิเคราะห์ผิดก็ได้นะครับผมไม่ได้บอกว่าผมจะมาวิเคราะห์ถูกนะ ผมหวังว่าข้อมูลของผมหรือแนวคิดการวิเคราะห์ของผมเนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของของเพื่อนๆเท่านั้นเองนะฮะถ้าถูกใจกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผมดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ขอให้เพื่อนๆได้ตังค์ทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย